ผม สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ แหลก เป็นเหล็กพับ ขนาดหกมิล สืบเนื่องจากทริปที่แล้วครับไปเที่ยวกางเต็นท์กันแล้ว ข้าวของเยอะมาก ทีนี้ก็เลยแบบ ต้องติดแล้วแหละปี๊บ ก็ไปจัดมานะครับปี๊บหกสิบห้าลิตร ก็ได้สอบถามกับศึกษาข้อมูลมาพอสมควรว่า ด้วยน้ำหนักของปี๊บหกสิบห้าลิตรเนี่ย มันมีน้ำหนักพอสมควรทีนี้แหละ ก็จะสร้างปัญหาให้กับเพื่อนๆสมาชิกหลายคน ก็ ไปได้แหลกที่สั่งทำมานะครับเป็นเหล็กเหล็กพับหกมิล ก็ หมดปัญหาเรื่อง รอยเชื่อม ที่มันหลุด หรือว่าเป็นพวกอลูมิเนียมที่มันแตกนะเพราะว่านี่เป็นเหล็ก เป็นเหล็กแผ่นขนาดหกมิลความหนาหกมิลนะแล้วก็มาพับแล้วก็มาเจาะรู เพื่อ รองรับกับปี๊บหกสิบห้าลิตรนะครับแต่ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ นะครับ ความหนาของเหล็ก ไม่มีรอยต่อไม่มีรอยเชื่อม คือหมดปัญหาเรื่องรอยเชื่อมแน่นอนแล้วล่ะ ความแข็งแรงไม่ต้องห่วง เหล็กหนาหกมิล อืม มันก็จะมี น็อต สำหรับยึดกับ ขาจับของ ตัว Forza สามร้อยนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่เป็น Forza สามร้อยห้าสิบเนี่ย ก็ต้องไปเปลี่ยนไอตัวมือจับของ Forza สามร้อยมาก่อนนะครับ ในชุดก็จะเป็นนี่ ตัวน็อตสี่ตัวสำหรับยึด ไอตัวกันตกของ Forza สามร้อย นี่ก็มาลองแกะกันดูครับ สำหรับใครที่เป็นสายทัวริงที่ประสบปัญหาเรื่องการติดปี๊บแล้ว ไอเรื่องคุณภาพของแหลก ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่า เห็นจากเห็นจากงานของตัวนี้แล้วบอกได้เลยว่า หมดปัญหาแน่นอน เพราะว่าเหล็กหนามาก งานดีงานเนียนนะครับ เห็นไหมครับไม่มีรอยเชื่อม รอยเชื่อมไม่มีแน่นอน ดูขนาดเหล็ก ความหนา สายทัวริงปี๊บหกสิบห้าลิตร หมดปัญหาแน่นอนครับ อ่าลองมาดูอีกตัวนึง งาน สำหรับงานพ่นงานอะไรที่ทำมาถือว่าค่อนข้างเนียนนะครับ นี่นะ ให้ดูใกล้ๆความหนาของเหล็ก แค่ไหน หมดปัญหาแน่นอนครับสำหรับ ใครที่กำลังกังวลว่าจะติดปี๊บขนาด หกสิบห้า ลิตร เพราะผมว่าศึกษามาพอสมควรแล้วก็เล็งดูแล้วว่า ติดแล้วไหนๆติดแล้วก็ผมว่า หกสิบห้า ลิตรนี่ให้มันจบๆไปทีเดียวไม่ต้องมาเจ็บหลายรอบนะ ก็เดี๋ยว ลองดูครับเดี๋ยวเราลองไปดูการติดตั้ง ขาแร็คเข้ากับตัวรถแล้วก็วางปี๊บจะเป็นยังไงตามไปดูครับอ่านี่เราก็มา ต่อกันนะครับนี่ข้างหลังจะเป็นตัว Forza สามร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยน มือจับของสามร้อยมาเรียบร้อยแล้ว ก็รอแค่ใส่แหลกตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ก็จะเป็น น็อต ตัวนี้เป็นน็อตเบอร์สิบสี่นะครับ ใส่ยึดกับ ตัวกันตกของ Forza สามร้อยได้เลยนะครับอย่างนี้เรามาดู งานที่ทำมันเนียนมากครับเดี๋ยวผมลองเอาไปให้ดูนะครับตอน ว่าเวลาใส่น็อตแล้ว ระยะหรือว่าช่องว่างระหว่างต่างๆระหว่างแหลกกับตัวกันตกจะเป็นยังไงนะครับอ่าครับผมทีนี้เรามาดูกันต่อ เรื่อง เมื่อ ติดตั้งแล้ว ระยะห่างหรือว่าความสวยงามของตัวแหลกกับราวกันตกจะเป็นยังไงนะครับสังเกตนะครับ งานนี้ทำมาถือว่าค่อนข้างดีครับแน่นหนา ระยะห่างระหว่าง ตัวราวกันตกกับ ตัวแหลกนี่ถือว่าเนียนมาก นะครับ ติดตั้งมาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ใส่ถาด สำหรับใส่ปี๊บได้เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองดูว่าใส่ปี๊บแล้วจะเป็นยังไงนะครับนะครับอันนี้อันดับแรกเราก็ต้องถอด เจ้าตัวถาดนี้นะมาใส่ เข้ากับแหลกให้เรียบร้อยก่อน ตอนใส่ก็เล็งๆดูให้ดีนะครับยึดตรงไหนได้ก็ยึดให้มันตรง อ่าถ้าตามนี้ตามที่ผมลองใส่ดูนะครับ ก็ถือว่า โอเคอันนี้เราจะลองมาไขให้มันแน่นๆดูนะครับแล้วลองใส่ปี๊บดูว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับเราก็จะลองมาลองไขให้มันแน่น ให้จุดยึดของถาด ให้ให้มันยึดแน่นกับตัวแหลกก่อนนะครับ สำหรับอุปกรณ์ก็จะมีหกเหลี่ยม เป็น ตัวหกเหลี่ยมตัวหนึ่งแล้วก็เบอร์ ก็จะเป็นนี่นะครับปักไตเบอร์สิบ นะครับวันนี้เราก็ ติดตั้งปี๊บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ลองดูครับ สวยงามแข็งแรงครับ ครับก็สำหรับสมาชิก Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับ ก็มาแนะนำงานดีๆแหลกดีๆ แข็งแรงแน่นอนครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับแล้วมีทิปดีๆเดี๋ยวจะนำมาฝากอีกครับขอบคุณมากครับสำหรับสมาชิก ที่รับชมนะครับ